ตอนนี้ก็สอบ Eng 4เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ รู้สึกว่า จะได้ F ในอีกไม่ช้า ก็เดี๋ยวกลับไปทำคลิปสรุปให้แล้วกันว่าของแต่ละวันเลยว่าสอบอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ไป สวัสดีครับผมก้าวและช่อง Iam9 นะครับ ก็วันนี้ก็เสียงอาจจะมืดๆหน่อยนะ ก็มันทำเป็นคลิปแบบ คอนเทนต์สั้นๆนะครับ อาจจะแบบพูดจาเบลอบ้างนะ เพราะตอนนี้ก็ 6:21นะครับ เพิ่งกลับมาจากหอสมุดนะครับ เดี๋ยวจะมีสอบบัญชี ก็นี่จะเป็นคอนเทนต์สั้นๆ ก็คือจะเป็นแบบผมจะมารีวิววิชาที่สอบไปนะของ final ใช่ไหมของเทอมนี้ก็วิชาแรกที่สอบไปก็เห็นแล้วนะก็คือเป็น Eng 4หรือว่า Eng บริหารนั่นเอง ก็จะมาอธิบายข้อสอบก่อนนะก็คือข้อสอบมันจะมีเป็น 3 4 ช่วงใหญ่ๆเป็น 4 ช่วงใหญ่ๆก็คือเป็นอย่างแรกก็คือเป็น paragraph อ่าน paragraph ใช่ไหมเดี๋ยวจะมาเจาะลึกทีละอย่างนะเป็นอ่าน paragraph เป็น vocab เป็น grammar แล้วก็เป็นข้อสอบเขียนนะก็คือ บอกก่อนว่าข้อสอบ Eng 4ของบริหารเนี่ย ไม่รู้ว่าของคณะอื่นเป็นไหมแต่ว่า Eng 4ของบริหารหรือว่า เลขอะไรไม่รู้จำไม่ได้แต่ขึ้นไว้ปุ๊บจะเป็นข้อสอบเขียนหมดเลยนะจะแบบไม่มี choice เลยก็คือเอ้ยมันจะมี choice อยู่นิดนิดหน่อยแต่ว่าส่วนมากจะเป็นข้อสอบเขียนนะเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังก็คือ อย่างแรกใช่ไหมเรื่อง paragraph เนี่ย มันจะเก็บทั้งหมด 40 คะแนน มันจะเก็บทั้งหมด 40 คะแนนนะแล้วก็อย่างแรกเนี่ยคือเรื่อง paragraph ใช่ไหม paragraph เนี่ยเขา ของปีผมหรือว่าไม่รู้ว่าปีทุกคนเป็นไหมนะของปีผมมันก็คือจะเป็น2 paragraph ใหญ่ๆ ซึ่งเขาจะให้ เขียน true false ไม่ใช่ก็คือเขาจะแบบเป็น paragraph ใช่ไหมให้เราอ่าน paragraph ทั้งหมดแล้วก็ให้เป็นบทความมาเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ให้เขียน true false ว่าที่เขาพูดเนี่ยมัน true หรือมัน false นะก็เราก็ต้องแปลบทความไม่ได้ใช่ไหมหรือว่าใครจะกระจายความเสี่ยงในการตอบ true หมดเลยก็เป็นความคิดที่ไม่เลวแต่ว่าเดี๋ยวถ้าผมติด F เดี๋ยวจะมาแก้ข่าวอีกที แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นtrue false เสร็จแล้วก็คือได้ยินเสียงเครื่องบินไหมช่างมันเถอะก็แบบที่2ใช่ไหมก็คือจะเป็นใน paragraph แบบที่2ก็คือจะเป็นtopic sentence หรือว่าบทความที่เขาพูดมันสื่อประมาณไหนให้เราหา topic ในแต่ละ paragraph อะ get ปะ ก็อันนี้จะเป็น choice นะก็มันจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ก็ ถ้าเราแปลออกหรือว่าถ้าเราทำ true false ได้อะเราก็จะทำเรื่องอันนี้ได้อยู่แล้วใช่ปะเพราะว่าเราก็จะเข้าใจบทความในระดับหนึ่ง เราอาจจะไม่ต้องแปลทุก paragraph หรือว่าทุกประโยคก็ได้แต่ว่าเราจะเข้าใจเนื้อเรื่องโดยรวมอะไรประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นvocab ใน paragraph ก็คือเขาจะให้ paragraph มาใช่ไหมเป็นบทความยาวๆเลยแล้วก็จะเป็นคำศัพท์ยากๆหรือว่า บางทีเราก็อาจจะรู้นะบางทีมันก็ไม่ได้ยากมากเพราะมันเป็นก็บวก Eng 4ใช่ไหมมันเป็น Eng บริหารอะศัพท์มันก็จะเป็นศัพท์ในการ ศัพท์ที่เราเจออยู่บ้างบางคำก็อาจจะเจออยู่บ้างก็ทำให้เรา แปลได้ง่ายขึ้นประมาณนี้ก็เขาจะให้เป็นบทความยาวๆมาแล้วก็จะมีขีดเส้นใต้ตัวหนาในคำคำหนึ่งที่เป็นคำที่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่จะเป็นขีดมาขีดมาประมาณ5ตัว แล้วก็ ในข้อสอบอ่ะเขาจะเป็น เนื้อเรื่องเลยไม่ใช่เป็นเนื้อเรื่องนี่ก็ในข้อสอบก็จะเป็นโจทย์เลยใช่ไหมโจทย์ปุ๊บแล้วก็เว้นว่างให้เราเอาคำศัพท์5ตัวนั้นนะมาเลือกตอบก็คือถ้าเรา สามารถแปล คำศัพท์ได้เลยแล้วก็จะทำข้อนั้นได้แบบฟรีๆได้คะแนนฟรีๆเลยหรือว่าถ้าเราแปลคำศัพท์ไม่ได้แต่ว่าเราอ่านบทความพอจะเข้าใจเนี่ยเราก็จะสามารถตีความได้ว่าข้อความนั้นอ่ะมันจะอยู่ประมาณไหนอันนี้ก็ เรื่อง vocab ใน paragraph เนี่ยอาจจะดูไม่ได้ยากเท่าไหร่ก็ถ้าเราทำบทความได้แบบเราพอจะเข้าใจบทความเราก็จะ เข้าใจเรื่องคำศัพท์พวกนั้น get ไหม ต่อไปเรื่อง grammar เรื่อง grammar เนี่ย ถ้าดูโดยรวมก็อาจจะไม่ได้ยากเท่าไหร่นะสำหรับคนที่แบบ เรียนอิงมาหรือว่าแบบเก่งอิงนี่แหละเก่งอิงไม่ต้องเก่งอ่ะแบบไม่ได้โง่เหมือนผมอ่ะเข้าใจไหมแบบคนที่แบบพอเรียนอิงได้เงี้ยมันก็จะพอทำได้นะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากมากก็จะเป็น is am are บวก going to ใช่ไหมบวก verb infinitive หรือว่าจะเป็น will อะไรพวกเนี้ยแล้วก็จะเป็นคำศัพท์เรื่องpresent con past con past future present con present con future present sim สามตัวนี้มั้งไม่แน่ใจก็อาจจะไม่ก็มันดูไม่ได้ยากเท่าไหร่ใช่ไหมก็ถ้าเราเลือกใช้ถูกอ่ะอ๋อแล้วก็มี if clause ด้วยif จุดจุดจุด clause อะไรเงี้ยก็ถ้าเราใช้ถูกหรือว่าเราจำ pattern ได้หรือว่าเราสามารถหา key ได้ในโจทย์ว่ามันเป็น tense ไหนหรือว่า มันถ้าเราจำได้ว่าใน tense นี้มันจะใช้ verb อะไร verb อะไรเงี้ยเราก็ทำได้เลยนะเพราะว่าอันนี้ก็คือตายตัวมากๆใช่ไหมในเรื่อง grammar ต่อไปในเรื่อง vocab เรื่อง vocab เนี่ยด้วยความที่มันเป็น Eng บริหารก็คือแบบจะมีแค่คณะบริหารกับคณะเศรษฐศาสตร์ที่เรียน Eng ตัวเนี้ยคำศัพท์มันเลยไม่ได้จะยากมากเหมือน Eng 3เข้าใจไหมเพราะว่า Eng 3มันเรียนรวมแต่พอมันเป็น Eng บริหารแล้วเนี่ยคำศัพท์มันจะแบบอยู่ใน เครือบริหารที่เราเคยเห็นอยู่แล้วที่เราเคยได้อาจจะเคยได้เรียนมาอยู่แล้วเพราะว่า สไลด์ส่วนมากของตอนปี1กับปี2เทอมแรกเนี่ยบางสไลด์มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม แบบถ้าใครได้อ่านตอนจะสอบ midterm หรือสอบ final เนี่ยก็จะคุ้นคำศัพท์บ้างอะไรประมาณนี้ก็จะพอทำได้ เรื่อง vocab เนี่ยไม่ได้ยากมาก มันจะมี2ช่วงอะ vocab อันแรกอะยากสัตว์เลยแต่อันที่2อะไม่ได้ยากมาก ก็ท่องศัพท์ดีๆเขาจะแบบให้ คำศัพท์มาหรือว่า สำหรับเด็กมช.ใช่ไหม ก่อนสอบอะเขาจะมีติวอิงของ พี่เขาจะเชิญพี่ติวเตอร์มาติวอิงให้คำศัพท์พวกนั้นอะคำศัพท์แบบเดี๋ยวเปิดให้ดู เนี่ยคำศัพท์พวกเนี้ยที่เขาให้อะ เห็นไหมแบบที่เขาให้มาของพี่ติวเตอร์ใช้แน่นอนทุกคนมีแน่นอนมีแบบเจอเลยเกือบ 100% ก็จำไว้เลยคำศัพท์พวกเนี้ยท่องได้ท่องหรือว่าถ้าใครขี้เกียจท่องก็ ทำยังไงได้อะก็ท่องเถอะ ต่อไปเสร็จแล้วใช่ไหมในเรื่อง vocab แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือจะเป็นเรื่องของการสอบเขียน สอบเขียนเนี่ย เขาจะมี pattern มาให้เว้ยก็คือ เรื่องอ่ะมันเป็นเรื่องที่เราอ่ะเรียนอยู่ในคลาสอยู่แล้วใช่ไหมเรื่องการเขียนจดหมายอะไรประมาณเนี้ยก็จะเป็นการเขียนจดหมายนะ ก็เราอ่ะจะคุ้นอยู่แล้วแต่ว่าผมคิดว่า ตอนที่เราเรียนอ่ะเขาจะมี pattern มาให้ get ไหมว่าให้เราเขียนประมาณนี้ ซึ่งผมคิดว่าตอนสอบอ่ะถ้าใครจำเป็น pattern ไปได้ก็คือแบบจำเป็นคำไปเลยจำเป็นประโยคไปเลยแล้วก็เว้นว่างว่าไอ้ช่องเนี้ยเราต้องเติมเรื่องอะไรแบบจำเป็นประโยคแล้วก็ขีดขีดปุ๊บว่าถ้าโจทย์ให้อะไรมาเราก็ต้องเติมอะไรตรงเนี้ยแล้วก็จำเป็นประโยคเนี้ยคิดว่าถ้าใครทำจำไอ้นี้ไปได้อะ ก็ได้คะแนนเยอะแน่นอนถ้าใครจำเป็น pattern ไปได้แล้วก็เลือกใช้คำถูก เงี้ยได้คะแนนเยอะแน่นอนแต่ผมคิดว่าการที่เราจำอย่างเงี้ย มันใช้ได้แค่ตอนสอบเว้ยคือถ้าเราหลังสอบไปแล้วอ่ะเราจะไม่ได้สามารถใช้ประโยชน์อะไรจากการที่เราจำมันนี้ไปได้เลยผมก็เลยคิดว่าอันนี้สำหรับผมนะผมจำเป็น ภาษาไทย get ไหมก็คือจำไปว่าเราควรจะบอกอะไรบ้างควรสื่ออะไรบ้างแล้วเราให้เราแบบ ลองอ่านประโยคอิงที่เพื่อนให้มาหรือว่าที่มันเป็น pattern อ่ะลองอ่านสักคำสองคำดูว่าเออเขาใช้คำประมาณไหนอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนสอบอ่ะเราก็ต้องไปตีความไปเขียนเอาเองผมคิดว่าเรื่องทำอย่างเงี้ยมันจะได้คะแนนดีกว่า เอออาจจะไม่ได้คะแนนดีกว่าแต่ว่ามันได้ใช้ประโยชน์แน่นอนอะหลังจากเนี้ย เออหรือว่านั่นแหละเพราะว่าผมขี้เกียจจำด้วยมันยากอะ หรือว่าถ้าใครจำไปก็แบบซีเรียสเรื่องคะแนนมากๆก็จำเป็น ประโยคไปเลยได้คะแนนดีแน่นอน มันเขียนหมดนะข้อสอบอะ ก็จะมีประมาณนี้สำหรับข้อสอบอิงของบริหาร ตอนนี้ก็ง่วงมากเลยไม่ไหวแล้ว6:30จะไปนอนแล้ว สำหรับวิชาต่อไปจะเป็นบัญชีเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่าเป็นยังไงไว้เจอกันบาย